เจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ขอนำภาพบรรยากาศยามเช้าๆที่ดวงอาทิตย์กำลัง ขึ้น ทอแสงขึ้นมาแล้ว พร้อมกับน้องๆแมว ที่ออกมา เดินมากับหลวงปู่ครับ ชมธรรมชาติ ก็ถ่ายภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ยามเช้าก็ จะมี อากาศที่สดใส ถึงแม้ว่าจะมีหมอกควันบ้างก็ ตอนเช้าก็ ดูเป็นธรรมชาติที่ไม่ร้อนเนาะเย็นสบายๆต้นไม้ก็ เริ่มผลิใบเขียวขจีขึ้นมาแล้วครับ น้องน้องเหมียวเดินออกมารับหลวงปู่กันแล้ว <laughs> เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ มาแล้วต้อนรับนอนกิ้งเลยเหรอ <laughs> ดำหางกวักบุญชอบ <laughs> ดำหางกวักบุญชอบพี่เมียเขาอ้อนดีจัง อ้อนดีจังตามมาค่ะอีก ซับทวี ซับทวีตามมาอีกแล้วครับ ครับก็ชมบรรยากาศธรรมชาตินี้ไปเนาะก็ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์และเนาะเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ขอเชิญทุกท่าน ร่วมบุญ สืบสาน วัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ของไทยไว้ครับ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกเนาะ หนึ่งเดียวในโลกที่มีประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ ก็เราก็รักษามา สืบต่อๆกันมา หลายร้อยปีแล้วเนาะครับก็ วัดโป่งชัยก็มี ก่อพระเจดีย์ทรายและถงน้ำพระ ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมบุญ สืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ ของไทยร่วมกัน หรือสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ทำได้ทุกที่ครับ ประเทศไทยเราชาวพุทธด้วยกัน เราพุทธศาสนิกชนทำได้ทุกที่ ครับถ้า จะร่วมด้วยช่วยกันที่วัดโป่งชัยก็ขอเชิญได้ วัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าหงจังหวัดลำปาง หรือจะร่วมบุญ ด้วยการก่อพระเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดก็ขอเชิญได้ตามกำลังศรัทธา แจ้งความจำนงได้ที่หลวงปู่ ศูนย์ หก ห้า สี่ แปด เก้า แปด หก ห้า สอง ครับ ครับก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญ ทุกๆบุญ ขอบุญกุศลจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ